สวัสดีพี่น้องก็เข้ามาสู่ช่วงช่องของแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาอัปเดตกันกันแล้วกัน เพราะว่าเฮาเริ่มเอากระชังปลามาลงเนาะพี่น้องมื้อวานนี้ก็เลยไปซื้อลูกปลามาจากอันร้านจำหน่ายลูกปลาเนาะพี่น้องเอาปลาดุกมาสำหรับกระชังบ่อใหญ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ รอบที่สองนี่เฮามาห้าร้อยโตเนาะห้าร้อยบาทเนาะห้าร้อยโต แล้วกระชังแรกนั่นเฮาลงไปที่พันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันน้อยกว่าแต่ว่าอันเฮาใส่ไปพันหนึ่งเพิ่นก็เริ่มใหญ่แน่แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นรุ่นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะช่วงนี้เป็นยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น พี่น้อง เฮาก็เอาอาหารมาให้เพิ่นเนาะเพิ่นเฮาใส่อาหารปลาดุกเพราะว่าเฮาที่เฮาได้ใส่หน้าอาหารหัวอาหารเพราะว่า ปลานิลปลาตะเพียนเนาะเพิ่นออกลูกใหม่เพราะว่าเฮาสูบน้ำเก่าออกเฮาใส่โดยการใส่ไดโว่เนาะพี่น้องเนาะสูบน้ำเก่าเพิ่นออกเนาะสูบใส่หญ้าแล้วมันเบิดมาที่นี่เฮาก็มาใส่สูบน้ำบาดาลขึ้นมา เพื่อจะล่อให้ปลานิลเพิ่นออกลูกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ซื้อเทื่อเดียวคุ้มค่าตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะคือ อย่างยืนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งลูกเพิ่นมหาศาลเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาถามซื้อคือกันอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถจะเอาขึ้นให้ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยว่า ถ้าลูกปลาอยู่ในบ่อหลายๆแล้วเฮาสิเอาขึ้นมาขายจั่งใด เฮาบ่มีวิธีเนาะเฮาบ่ฮู้วิธีเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเอาปลาขึ้นมาขายจั่งใดเนาะมันเป็นนิลโอ้แบบมหาศาลเนาะพี่น้องคือสิเป็นหมื่นโตอยู่ ลูกมันแบบหลายมหาศาลพี่น้อง แบบเกิดใหม่แบบต้นน้อยๆแดงๆนั่นก็มีเด้อพี่น้องแบบใหญ่ส่ำสามนิ้ว สี่นิ้วหรือว่าส่ำ ส่ำปมือส่ำนิ้วก้อยหยังนี่ก็ลดหลั่นกันหลายรุ่นหลายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีโตบริหารจัดการนั่นก็คือมีปลาค่อเนาะปลาค่อใหญ่หลายแล้วก็สิพยายามกิน ปลาน้อยหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะปลาค่อหลาย มีแต่รุ่นใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาขึ้นบ่ได้พี่น้อง ก็มีปลาค่อน้อยรุ่นหลังๆของเพิ่นเนาะ เพิ่นเพิ่นสิมักมาแล่นอัน ตอดกินปลาลูกปลานิลปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพุ่น สวบหลายอยู่พุ่น แล้วปลาตะเพียนที่รุ่นที่ ใหญ่อีหลีมื้อนั้นเฮาเอาขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นปลาไข่ ไข่มันก็สิได้ประมาณถ้วยนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาทอดเนาะ ทอดกิน เฮาก็ได้บ่ต้องซื้ออันกับข้าวกับหยัง พี่น้อง สวนปลาดุกก็เริ่มใหญ่ใกล้สิส่ำพอปีไงล่ะพี่น้องเนาะโตใหญ่โตบ่เนาะมันอาจสิกินบ่เสมอกัน แต่ว่าห้าร้อยนั้นเฮาปล่อยลงลงในบ่อนี่เฮาคิดว่าปลาค่อคือสิยำกินเบิดแล้วคือเพราะว่าปลาดุกเนาะลงไปในบ่อนี่โดยที่เฮาบ่ได้เฮ็ดกระชังนั้นห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยเห็น บ่เห็นว่าเพิ่นสิขึ้นมาเลยเพราะว่าปลาดุกดั้งเดิมที่มีอยู่ในบ่อนี่นั่นก็มีทั้งหมดห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณโตหนึ่งเกือบสองกิโลอยู่เนาะพี่น้องปลาดุกนั่นแต่ว่าเฮาก็บ่เอาเอาบ่ได้จักเทื่อเนาะแต่ก่อนน่ะปลาดุกหลาย แต่เฮาเอาบ่ได้ เฮ็ดพยายามหลายเทื่อแล้วว่าสิเอาเพิ่นขึ้นมาแต่ว่าก็เอาบ่ได้จักเทื่อแล้วปลาค่อมื้อนั้นก็ได้ตัวหนึ่งใหญ่อยู่พี่น้องประมาณสามกิโลได้อยู่แต่ว่าอันมีอีกสองโตเนาะค่ะพี่ใหญ่ใหญ่แฮงอีหลีเอาบ่ได้เบ็ดก็ยอม แบบว่ามันก็คุ้นแหคุ้นหยังเนาะพี่น้องเนาะมันดึงแบบว่า มันอันอิหยังเนี่ยมันเอาขึ้นเอาบ่ได้ นี่ล่ะอัปเดตเนาะพี่น้องรอบใหม่เนาะนี่เบิ่งสวนปลาเฮากำลังสิได้ผลเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดมาสิบปีเนาะพี่น้องเนาะต้นไม้บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เกษตรพอเพียงดิ้นรนโดยตัวเองพี่น้องก้าวทีละก้าวโดยตัวเองเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหญ้าให้งัวเนาะพี่น้องเนาะปลูกหญ้าให้งัวนำ เบิ่งหญ้าพี่น้อง เฮาเกี่ยวนำบ่ทันนี่พี่น้องนี่เบิ่ง มองมองนี่ก็ท่วมหัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เกี่ยวอยู่ มื้อละ สี่กระท่อเนาะพี่น้องเนาะสี่ท่อกับหนึ่งรถรถเข็นรถหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดสี่โตเนาะพี่น้องเนาะ เสาละ สี่ท่อเสาสี่ท่อแรงสี่ท่อเนาะสำหรับงวดสี่โตโตละท่อเบิ่งพี่น้องหญ้า เฮาก็ทยอยเก็บไปนำหญ้านี่เฮาก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยยูเรียอยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นใส่ใส่เพื่อจะให้อัน งัวกินเนาะมันเล่งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยคอกเฮาก็ใส่แน่อยู่สำหรับไม้ผลไม้ต้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ปลูกได้สองปีสามปีนั่นก็คือเป็นมะค่าเนาะพี่น้องเนาะยังต้นเพิ่นก็สูง บางคนก็โกงไปเนาะพี่น้องเนาะมักซิดาต้นเดียวกินบ่หวัดบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงนั่นโลนครับดินหนึ่ง ฝากและฝากกดไลค์กดติดตามกันแล้วกันนะขอลาไปก่อนกันแล้วกันสำหรับอัน อี พี นี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไปกับป่าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อเนอพี่น้องกับช่องแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเฮาลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ